ช่วงนี้แบบค่าไฟค่าอะไรก็แพง
แพง
แล้วที่ซวยคือวันนี้ถ่ายที่บ้านแอร์แม่งเสร็จเสียอีก
แล้วไงแล้วเธอก็ต้องยืนถืออยู่เนี่ยหรอ
เย็นไหมเนี่ย
เอาแรงกว่านี้หน่อยดิ
เย็นว่ะ
มันร้อน อย่าอย่ากระเพื่อมมากเดี๋ยวมันสั่น
โอ้ โห
ไม่มันต้องใส่ข้างในดิตรงนี้มันมีอะไรบังอยู่
ไม่นี่ก็อย่าไม่ให้มันหื่นกามจนเกินไปได้ไหม
Now you see
เอาใหม่ ดูดิ เอาเลย
Now you see me
อ่าร้อนอ่ะ
หน้ามูทูมาก
ร้อน ร้อนอ่ะหงุดหงิดอ่ะบางทีแบบช่วงหน้าร้อนเหงื่อออกแบบไปหมดแล้วอ่ะ
นี่เหงื่อเนี่ย
เหงื่อหายแล้วอ่ะ อากาศมันร้อนจริงๆ อากาศมันร้อนจริงๆ เหงื่อมันก็แบบเข้าใจไหม
แต่คนไม่เชื่อ
พอแต่เวลาพูดห่างๆหน่อยก็ได้
มีตัวแห้งไงไม่รู้
ไม่
เหมือนมีเหงื่อ
ไม่
พี่ไม่ค่อยไม่ขี้ร้อน
ไม่แต่มัน เออแต่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบมีเหงื่อแต่ผมมาเหงื่อแบบเหงื่อออกเยอะมากยิ่งเวลาไปถ่ายละครนะ
ไม่มีเหงื่อ เขาบอกว่าคนมีเหงื่อมันจะมีอารมณ์ทางเพศค่อนข้างสูง
จริงเป็นคนเซ็กจัดมาก
จัดว่าแย่จัดว่าแย่
ไม่สนุกแล้วทำอะไรไม่ค่อยสนุกแล้วคือวันนี้อากาศมันร้อนถูกไหมช่วงนี้แบบค่าไฟค่าอะไรก็แพง
อ่า แพง
แล้วที่ซวยคือวันนี้ถ่ายที่บ้านแอร์แม่งเสร็จเสียอีกแล้วมัน
นี่บ่นเรื่องนี้มาไม่รู้ต้องเท่าไหร่อะไอ้เรื่องแอร์เสียเนี่ย
เออแอร์แม่งพังมันมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้าง
ก็นี่ไงน้ำสาดใส่เมื่อกี้
ไม่เอาไอ้ตัวนี้ไม่เอาอันนี้รำคาญเปียกเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
กินน้ำเย็น
มันก็ช่วยได้นิดหน่อยอ่ะมันก็ร้อนอยู่ดีมันได้แค่มันเย็นข้างในอ่ะ
เอ้าถ้าเราร้อนบางทีแบบกินอะไรเย็นๆน้ำเย็นไอติม
อ่ะมันจะช่วยได้สักแค่ไหนเดี๋ยว
ก็ใช่ไงก็ถึงได้พูดว่าถ้ากินของร้อนมันก็ไม่หายเย็นเอ้ย
งั้น
มันก็ไม่หายร้อน
พูดอะไรอ่ะ รู้อะไรก็ไม่รู้
เอาของเย็นมากิน
กินไอติมก่อนเลย ลองดู กินไอติมก่อนเลย
แปลว่าอะไรกูต้องลุกเหรอ
มองอะไรอ่ะไปหยิบมาสิก็รู้อยู่แล้ว ก็กินไอติมก่อนเออมึงเอาไม้ใกล้เลย มึงจะไปวางไกลๆทำไมวะ
มีหลายรสให้เลือกเลย
นะ
ซื้อมาสิบห้าแท่ง
เฮ้ยนี่มันเป็นไอเดียป๊อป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 อะ
ไม่เอามันเป็นแท่งสิเนี่ยมีนะมีอยู่แท่งหนึ่งเอาไหม
เหม็น
ลองดูอะไรนะ แต่ว่าลองจริง
ตอนนี้อากาศมันร้อนเลยเดี๋ยวมันเป็นเหม็น
อากาศร้อนเนี่ย
อุ้ยกัดเป็นคนกัดไม่ได้อ่ะ
ลองดูว่าถ้ากินไอติมแล้วให้เซ็กซี่แล้วขายของอ่ะ ลองลองทำดู
ไม่เอาไม่เอาเด็ดขาด
ทำไม กินแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ย
คงมันกินทีไม่หมด
อย่างเงี้ย นี่คือเซ็กซี่แล้วเหรอหมดเลย
ก็ไม่เซ็กซี่ไม่เอา
เอา หายไหมเนี่ย
หายนะ
ไม่นะไม่เห็นหายเลย
มันต้องเอาถูหน้าครับเอาไอติมถูหน้าหายร้อน
ไม่เป็นไรกูยอมร้อนก็ได้ กูร้อนก็ได้มันก็แค่หวานแล้วก็คือข้างนอกแม่งก็ร้อนอยู่ดีอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
จะทิ้งเลย
ก็ให้มึงกินต่อไงรังเกียจเหรอ
สุขภาพอนามัยผมดี
ไม่น่าติดโควิดสามรอบ
เนี่ย
ไม่แดกไปเรื่อย
เนี่ยอากาศมันก็ร้อนอ่ะ เห็นไหมล่ะ อะไรโอ้โหนี่เห็นไหมเหงื่อออกเยอะเลย
เอามาชุบเดียว
นี่เห็นไหมแสดงว่าไม่หายนะเนี่ย
ไม่หาย
เนี่ยเหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ
ถ้างั้นต้องเป็นวิธีที่สองใช่ไหมพี่ซี
ใช่ถูกต้อง คืออะไร
ง่ายๆทาแป้งเย็นเดี๋ยวก็หายร้อน
เอ
เออ
อก็เอามาดิ
แต่ไม่ชอบแป้งเย็นอ่ะ ทำไมอ่ะ มันร้อนอ่ะใครบอกเย็นวะ
มันร้อน เอามาจากไหนวะ
แป้งเย็นอ่ะทาแล้วมันร้อนอ่ะ
มันแสบใช่ไหม
ว่ามันแสบผิวอ่ะ เนี่ยแล้วก็กระจุยกระจายไปหมด
มันต้องเอาน้ำมานิดนึงรู้ป่ะ
นั่นแหละยิ่งร้อนไปกว่าเดิมอีกเข้าปาก
มันหายจริงเหรอวะ
มันร้อนไม่เข้าใจมันไม่เย็นนะมันเย็นจนร้อนอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยมาแล้วอะ
สารออกโตปุสดีจ้ามันจะสร้างเข้าไปในผิว
คืออะไรนะ
เออ
อะไรของมันวะ
ไม่มีอะไร อะไรไม่ดีก็ผ่านผ่านไป เออเย็นว่ะ
นะ
มันร้อน
มันเย็น
มันเย็นนะ
หรอ
เย็นนะ
มันร้อนอ่ะมันเย็นจนร้อนอ่ะทายาหม่องอ่ะมันไม่ได้เย็นป่ะมันร้อน
ทาหน้าแปะป้างขาวๆเหมือนเด็กอ่ะ ยังไง
ยังไง
มันต้องมีโดนลม
ไม่ไม่เราอะยังไงไม่คิดจะทำอะไรเลยแหละ ให้ทำอะไรก็ไม่ทำแดกไอติมอย่างเดียว
มีอีกปะ
ลองทาที่แขนดู
ไม่ชอบ อ่ะก็ได้ อย่าอย่ากระเพื่อมมากเดี๋ยวมันสั่น
โอ้
นอกแค่นี้ก็เย็นแล้วเนี่ยเนี่ยมันต้องพอดีพอดี
มันถึงจะเย็น
เนี่ยนั่งเป่าเออเย็นหืมเหม็นเหม็นอีกแล้ว
เริ่มมาแล้วอะ กุ้งกระเทียมกุ้งกระเทียมใช่ไหมเมื่อกี้
ยังไม่ได้กินอันนี้มันก็จะมามันก็จะมีความแบบพาวขึ้นมาแล้วก็หาย
เนี่ยตอนนี้หายเย็นแล้วว่ะมีมีอย่างอื่นอีกไหม
เออมัน
เคยดูจันดาราไหมคุณบุญเรื่อง
เอามา อากาศมันร้อนมาก ทำไมอ่ะ อันเนี้ยหายแน่มันจะมานั่งทีละก้อนทีละก้อนน่ะ คือมันก็ถือยาก มึงต้องแปะอย่างนี้เลยเย็นปะ
มึงลองดิ
ไม่เอาไม่เอา โห
ไม่มันต้องใส่ข้างในดิตรงนี้มันมีอะไรบังอยู่
ไม่นี่ก็อย่าไม่ให้มันหื่นกามจนเกินไปได้ไหม
แหม ที่เธอหืนกามตลอด
มามามาเอาเอาใช่
เมื่อกี้ด่ากูไม่ให้หืนกามเกิน เออแต่มันดีว่ะ ถ้าไม่มีลมหายใจเนี่ยมันจะดีมาก
เป็นไง
ดี
ขนลุกด้วยเหรอเนี่ย ไหนลองทำให้เขาบ้างดิ มึง คือเราอ่ะก็คาด ก็คาดหวังความเซ็กซี่ คือให้เล่นหน่อยอ่ะแล้วมึงดูเมียกูทา แล้วหน้าอยู่เงี้ย อุ๊ย
ดีไหม
ไม่ดี
เย็นอยู่ไม่เคยลงเหรอไอซ์แบสอ่ะ
แสดงว่าคุณก็สามารถที่จะถ้ามีน้ำแข็งอะถ้าอากาศมันร้อนมากคุณเอาน้ำแข็งมาแบบถูตัวอย่างเงี้ย
เหรอช่วยช่วยนะเมื่อกี้
ช่วยได้นะ สมมุติว่าเราเราไม่ต้องเอาน้ำแข็งมาทาอย่างงี้ได้ไหม
ก็ก็ต้องประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา
อะไร
เพื่อเป็นการคลายร้อน
โดเรมอน
ผมมีสิ่งประดิษฐ์มานำเสนอ
เหมือนโดเรมอนเลย
เออ
กล้องมหัศจรรย์
กล้องมา
กล้องมหัศจรรย์
อ๋อ บางทีบางท่านน่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าติดเครื่องปรับอากาศที่บ้านถูกไหมไม่ได้มีแอร์เขาก็เลยเอาน้ำแข็งอ่ะใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาพัดลมเป่าเอาเลยนะ
อ่ะ
นี่ เรามีใส่น้ำแข็งแห้งไว้ด้วยนะ
อย่าเอาตูดให้กล้องเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใช้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะทำอะไรอะทำไมต้องทำอืม
นี่ ก็อัดอย่างนี้เลยพี่มี่ลองดูนะ
อืม
มัน
แล้วไงแล้วเธอก็ต้องยืนถืออยู่เนี่ยหรอ
เย็นไหมเนี่ย
เอาแรงกว่านี้หน่อยดิ
เฮ้ยมันก็เย็นอยู่นะ
เย็นอยู่นะ
เฮ้ยแต่มึงแต่มันเย็นนะเว้ย
เฮ้ยเย็นเฮ้ยเย็นมากอ่ะ
เฮ้ยมันเย็นนะ
เหมือนแอร์เลยเฮ้ย
เออก็
ไม่ก็คือวันหลังเราต้องมานั่งอย่างเงี้ยหรอ
ไม่แล้วคือถ้าหมดถ้าสมมุติว่าคนทั้งบ้านมีอยู่ เจ็ดแปด คนอ่ะ ถ้าจะเอาเย็นจัดอ่ะก็คือต้องหน้าติดเลยอ่ะ อย่างเงี้ย เฮ้ยมันเย็น เออ
เย็น
ไม่น่าเชื่อเนี่ยแต่ตรงเนี้ยไม่ได้แล้ว แล้วเวลาลมมันเป่าอย่างงี้น้ำแข็งมันไม่มันก็น้ำแข็งก็ละลายเร็วเด็
ก็ต้องใช้น้ำแข็งเยอะก็คือประหยัดไฟแต่ว่าเปลืองน้ำแข็ง
สรุปแล้วก็คือว่ามึงก็ต้องใช้แบบน้ำแข็งประมาณสิบตันอย่างเงี้ยเหรอต่อวันอย่างเงี้ยเหรอแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เอาเวลาไปหาเงินไปอะไรที่มันแบบดีกว่านี้เหอะซ่อมแอร์ไหม
ซ่อมแอร์ให้แล้วนะ
อะไรซ่อมแอร์ให้แล้ว
ซ่อมแล้วเอาแอร์มาติดเลย
แล้วทำไมไม่คิดจะบอกกูตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ว่าให้แบบให้
ก็ให้มันมีความคิดสร้างสรรค์ก่อนนี่ติดเรียบร้อยแล้วยี่
คือ กรีเนี่ยเหรอ
อ๋อยี่ห้อกรี
มาเนี่ยเฮ้ยมาได้ไงเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มาตั้งนานแล้วเธอไม่เห็นเหรอ
ทำยังไงเธอสั่งจากไหนอ่ะ
สั่งผ่านแอปพลิเคชันเลยแล้วนางก็มาส่งติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยเป็นแอร์ที่แบบเลิศมากเขาจะมีการรับประกันอะไรเนี่ย
เออ
ห้า ปี รับประกันคอมเพรสเซอร์ สิบ ปี แบบไม่ธรรมดานะ
เออ บอกเลยว่าแบรนด์กรีเนี่ยการันตีเป็นแบรนด์เครื่องปรับอากาศอันดับหนึ่งของโลกที่ไม่ธรรมดาจริงๆ แอร์กรีรุ่น Luxury Series Inverter นะครับเขามี ทรี ดี Air Flow ออก สาม ทิศทางบานสวิงปรับได้
อืม
สี่ ทิศทาง
อ่า
แรงลมปรับได้ เจ็ด ระดับที่สำคัญมี Wi-Fi Connection สามารถควบคุม
เย็นนะ เออ
หรือปรับตั้งค่าแอร์ผ่านแอป Gree Plus ได้เลย
อ่านี่แล้วเวลาฝนตกนะ เขาจะมีระบบ restart auto restart คือแอร์เนี่ยจะกลับมาทำงานแบบอัตโนมัติ
อ่า
ไม่ต้องเปิดปิดอีกครั้ง
โอ้ดีนะอย่างนี้
เออนอกจากนี้แล้วนะคะ เขายังมี self cleaning ด้วยนะ เป็นฟีเจอร์ที่ทำความสะอาด กำจัดสิ่งสกปรกออกจากคอยล์เย็น ทำให้เย็นเต็มประสิทธิภาพ ช่วยยืดอายุการใช้งานอีกด้วย และที่สำคัญคือสีสวยไหม
สีสวยเลือกสีได้ด้วย
นะ
รุ่นนี้มี ห้า สีให้เลือกด้วยกันใครชอบสีไหนไปเลือกเอาอยากได้โทนไหนธีมไหนก็แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะไปซื้อแอร์เนี่ยจะต้องแบบขับรถไปที่ห้างนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ ต้องไปเลือกต้องไปนู่นไปนี่ อันนี้คือนี่เปิดปุ๊บ
เป็นไง
สั่งผ่านแอปพลิเคชัน มี Lazada Shopee Knock Knock The Mall Power Buy ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือว่าจะแวะไปที่โชว์รูมของเขาก็ได้นะ นี่อยู่ตรงพัฒนาการหน้าซอยพัฒนาการ ห้าสิบสี่
อ่า
อ่าไปดูได้เลย แล้วเขาก็จะมาถึงบ้านมาติดตั้งให้
อืม เพราะฉะนั้นไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กรีไทยแลนด์ ดอท คอม และ Facebook Gree Thailand ติดความคุ้มค่าเลือกติด แอร์กรี แอร์กรีตัวเดียวจบครบทุกฟังก์ชัน เป็นไงเป็นไงดูระบบเขาเท่ไหมล่ะคุณ
หนาวดีนะ
หนาวอะ หนาวเลยนะ
เออ
เออไม่ทำ
ความพอดีอยู่ตรงไหน
เออ <laughs> อะไรที่มันเว่อร์เวอร์เนี่ยเออ หนาว
ทีนี้เราทำคลิปต่อไปไหมว่าวิธีการคลายแบบไม่ให้มันเย็นอะให้มันหนาวทำยังไง วิธีการ
วิธีการคลายให้มันหนาวไม่ให้มันเย็นให้มันหนาว
คลายความหนาว
คือกินกาแฟกินอะไรบ้างอย่างเนี่ยฮะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยวันเนี้ย
อ้าวก็เธอบอกวิธีคลายความร้อนทำยังไง อันนี้ก็วิธีการแก้หนาวอะ
อืม
เออ
ก็ต้องกอดกันไว้อย่างนี้
อ๋อ โอ้ย
อากาศมันหนาว
คือรู้ใช่ป่ะว่ามันไม่ได้หนาวมากขนาดนั้น
จะไม่หนาวได้ยังไงดูเราใส่ขนาดนี้ลูก
กูร้อน
เอ้มือถือไปไหนแล้วเราสามารถปรับโหมดมันหนาวเกินไป มันหนาวไปปรับเป็นยี่สิบสองกด
เอ้ ยแบบนี้เลย นี่
ลบมันก็ยิ่งหนาวดิอีวัว
อ๋อ เฮ้ยมันดังตามด้วยว่ะ
นี่ เอ้าคือมันเชื่อม Wi-Fi จริงๆเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังพอแล้ว พอแล้ว คือถ้าซื้ออะไรมาใหม่ก็พังหมดในในมือเมียกูเนี่ยพอแล้วจะไปยุ่งอะไรล่ะ
ตอนนี้มันมันมันลงมันลงขาอยู่ อ๋อ อันนี้เหรอ
เฮ้ยแอร์เราโกรธว่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราควบคุมตรงนี้แอร์ตัวนี้ทำงานด้วย เสียงมันดังอะได้ยินป่ะท็อป เนี่ยมันได้ยินนี่เอาอ้าวนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอะไรแตกวะ
มันน้ำแข็งแห้งไงพอมันเย็นเกินปุ๊บน้ำแข็งมันจะแบบ
อ่ะเธอก็ปรับดิ <laughs> เธอปรับดิ